สวัสดีเพื่อนสมาชิกงานไม้คนไม่เต็มบาท เดี๋ยวนี้จะมารีวิวกบไสไม้นะฮะเป็นกบล้างไทยนะฮะ เบอร์เจ็ดรางยาวขนาดเก้านิ้ว ใช้ใบขนาดหนึ่งนิ้วหกหุ่นนะฮะ ตัวรางทำจากไม้ประดู่นะฮะเป็นไม้เสาบ้านนะฮะ ทำการปรับแต่งใบไปให้พร้อมใช้งานนะฮะ เป็นใบ ใบกระต่าย ฝาประกับไทยทอง อันนี้ไม่ไม่ได้ทดสอบให้ดูนานนะพอดี พอดีผมทดสอบค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรก็เลยเจ็บๆหน่อย ตอนนี้ใบไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะฮะ ใบยังไม่ค่อยคมเท่าไหร่ ตัวนี้เป็นขี้ผึ้งนะฮะ จริงๆเทียนที่ผมใช้ทาไม่รู้มันไปไหน เพื่อให้ ไม้กับ กบกับไม้ที่เราใส่มันดูดกันนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวจะใส่ต่อเนื่องให้ดูนะฮะ ไม้ที่นำเอามาใส่ก็คือเป็นไม้ประดู่นะฮะตัวนี้เป็นการใส่ย้อนเสี้ยนนะฮะ เดี๋ยวจะใส่ตามเสี้ยนให้ดูนะฮะไอ้เป็นใส่ อ๋อใช่ครับเมื่อกี้เป็นการใส่ย้อนเสี้ยนนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้จะใส่ตามเสี้ยนให้ดู ไม้ไม่เท่ากัน ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกัน นี่ก็ย้อนด้านนี้ก็ยิ่งย้อนหนักเลย ตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะฮะ เป็นไม้ประดู่ใหม่ พอดีว่าจะมาทำด้ามค้อนแต่พอดีมันมี แมงมาเจาะไม้ก่อน ก็ ประมาณนี้นะฮะ กบล้าง เก้านิ้ว ไม่เป๊ะนะฮะเป็นเก้านิ้วหน่อยๆประมาณเก้านิ้วสี่หุน ก็สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะฮะที่ ชอบคลิปนี้ฮะช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ฮะหรือว่าสงสัยอัตราส่วนใดๆในการทำนะฮะสามารถสอบถามเข้ามาได้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม